ยูฮูทุกคนสวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเจอกับเต้ยแล้วค่ะ วันนี้นะคะก็มาอยู่กับสกินแคร์ตอนคืนกันบ้างดีกว่านะคะ ช่วงนี้ก็คือเต้ยจะมีความอินกับสกินแคร์ที่เป็นเนื้อแบบเจลที่ซึมง่ายตอนกลางคืนจะได้ไม่ต้องรู้สึกเหนียวและหนักหน้าอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็คือเตื้องอ่ะเห็นคนเกาหลีเขาจะมีความเน้นในเรื่องของการเติมน้ำให้กับผิว เน้นเรื่องแบบทำให้ผิวเต่งผิวอิ่มน้ำอะไรเงี้ยคือถ้าอยากหน้าใสแบบคนเกาหลีก็คือจะต้องทำให้ผิวแบบใสดูเด็กดูอิ่มน้ำตลอดเวลาแบบสาวเกาหลีให้ได้นะคะ เออเวลาเข้าเซเว่นเติ้งก็จะเดินไปแวะก่อนเลย shelf ที่ขายพวกครีมซองต่างๆนานาทั้งหลายเพราะตรงเนี้ยคือจะเป็นแหล่งถูกและดี แล้วก็เป็นแหล่งที่เหมือนเราชี้เป้าให้คนซื้อง่ายอะไรอย่างนี้นะคะ ทีนี้ก็เลยแบบเอ๊ะมีอันไหนบ้างนะที่เรายังไม่ได้ใช้ มีอันไหนบ้างนะน่าสนใจอะไรอย่างนี้นะคะ อินกับ Hyaluron มากอยากจะลองให้หมดเลย เฮ้ย อันนี้คือทำไม เอ๊ะ เอ๊ะ เอ้ย อันนี้ลองหรือยังนะอะไรเงี้ย ขวดม่วงๆนะคะ ก็คือเป็น Hyaluron Vit C ของ MoonA House นั่นเองค่ะ สนใจแบบ Hyaluron มาก แล้วก็หน้าซองนะคะ เขาก็เขียนไว้เลยว่าเป็น Hyaluron Vit C Essence Serum Essence Serum เนี่ยเขาก็จะมีเนื้อที่มันจะมีความเหลว แล้วก็มี base เป็นน้ำเนาะ เพราะฉะนั้นมันก็จะมีความซึมง่าย แล้วก็คือจากที่เตื้องลองเนื้อแล้วนะคะ เนื้อเขาจะเป็นเนื้อแบบใสๆ อ่ะเดี๋ยวบีบให้ดูกันเลย นี่คือซองนี้ที่เตื้องใช้หมดไปแล้วนะคะ นี่ซองนี้หมดไปแล้ว ก็ได้เวลาเปิดซองใหม่เป็นอันนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูเนื้อกัน เนื้อเขาจะเป็นเนื้อสีขาวขุ่นๆอะเจลนิดนึง เขายังมีความเป็นน้ำอยู่ แล้วก็เนื้อเกลี่ยง่ายมาก เตื้องทดลองทาไว้หนาๆหน่อยนะ คือเขาก็ยังมีความซึมหมดอะคือจริงๆก็คือลงบนผิวไปแล้วสองรอบสองรอบสามรอบแล้วนะคะ เดี๋ยวลงให้ดูสดๆเลย นี่เป็นอย่างนี้นะ แล้วก็เราเกลี่ย คือลงหนาๆได้เลย คืออย่างที่บอกเลยพอเนื้อเป็นน้ำปุ๊บเวลาเขาซึมหมดนะคะ เขาจะไม่ได้ทิ้งความเหนียวไว้บนหน้าเหมือนทุกอย่างมันพากันซึมเข้าไปหมด แล้วก็ซึมเข้าไปลึกอะไรเงี้ย เหมือนมันเป็นอะไรที่ทาง่าย แล้วก็เหมือนเวลาถ้าเกิดครีมตัวไหนมันมีความซึมยากเนาะ เตื้องบางครั้งก็จะใช้ตัวเนี้ยซ้ำทับลงไปเพื่อเพื่อให้มันเหมือนแบบทุกอย่างมันซึมเข้าไปได้เพิ่มมากขึ้นจากที่เราไม่ได้ลงนะคะ ตัวนี้เตื้องก็เลยจะค่อนข้างทาซ้ำหลายรอบ แต่ก็คือไม่ไม่เหนียวหน้าไม่หนักหน้าไม่ได้ทั้งสิ้นตัวเจลแบบนี้นะคะ เขาก็จะมีความเหมาะกับทุกสภาพผิวเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นคนผิวแห้งผิวมัน ผิวผสมก็ทาได้นะคะ อย่างอ่ะเติ้งเรียกว่าเติ้งผิวผสมละกันนะ คือช่วงที่เติ้งแห้งมากๆเติ้งก็จะคือมีความทาย้ำๆย้ำๆเหมือนตรงไหนแห้งมากๆ แล้วก็ซ้ำสองได้โดยที่ไม่ได้หนักหน้า ในขณะเดียวกันผิวมันนะคะ ก็คือสามารถทาได้เพราะว่าทาไปเรื่อยๆเห็นไหมคือมันจะมีความซึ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 มแบบซึมหมดไปเลยนะคะ พอซึมเข้าไปแล้วเนี่ยตรงผิวเราอะมันเหมือนแบบยังมีความเก็บกักน้ำแล้วผิวมันก็ มีความนุ่มมีความชุ่มชื้นอะเออคือมันชุ่มยันเช้าเลยนะคะเนี่ยอันนี้เห็นไหมเมื่อกี้ที่ทาไปอะทาหนามากเลยนะแต่ว่าพออย่างเงี้ยพอจับแล้วอะต้องรู้สึกว่าเขาซึมไปแล้วนะชั้นหนึ่งเนี่ยตรงที่มันกองกองอยู่ที่ผิวเรามันเป็นแอ่งมันก็อาจจะแบบรอเวลาซึมสักนิดนึงแต่เนี่ยคืออย่างเมื่อกี้ที่ทาให้ดูคือแป๊บเดียวก็คือตอนนี้คือเซ็ตแล้วนะคือมีความซึมง่ายมากที่เห็นเงาเงาต้องรู้สึกว่ามันเหมือนเป็นแผ่นฟิล์มไม่ให้เหมือนห้องแอร์อะไรเงี้ยมันดูดความชื้นจากผิวเรา มันก็จะชุ่มชุ่มไปถึงเช้านะคะแม้ว่าเราจะนอนในห้องแอร์หลังจากที่ทาเสร็จนะคะก็คือผิวไม่ได้ตึงอะไรนะคะแบบผิวยังมีความสบายสบายผิวอยู่ไม่ได้มีความมันอะตรงที่ทาไว้บนมือเนี่ยเห็นไหมแป๊บเดียวก็คือจะซึมหมดแล้วนะจากที่เราเห็นตอนแรกมันเป็นอะไรที่ซึมเข้าไปหายไปหมดเลยมันแห้งเข้าไปแล้วเรียบร้อยนะคะต้องรู้สึกว่าผิวอะผิวจากที่ทานะคะตรงเนี้ยเตื้องช่วงเนี้ยที่เตื้องทาเนาะเหมือนผิวเราอะอุณหภูมิมันเปลี่ยนอะมันมีความเย็นขึ้นอะไรเงี้ยเนี่ยจากจากตรงเนี้ยนะคะรู้สึกว่าตรงเนี้ยมันเย็นอะมาพูดถึงส่วนผสมของตัวนี้กันดีกว่าสองส่วนหลักๆนะคะส่วนประกอบที่สำคัญก็คือ Hyaluron แล้วก็มีวิตามินซีนะคะนี่เป็นบวกกันตรงนี้นะพูดกันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะคือ hyaluronic acid เนี่ยนะคะคือกรดชนิดหนึ่งที่ตั้งแต่เราเกิดมาแล้วคือร่างกายเราจะสร้างได้เองนะคะเป็นกรดที่ทำให้ผิวเรามันดูดีดูเด็กดูเด้งดูตึงอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ว่าเหมือนพอเราโตขึ้นคือกรดตัวนี้จะถูกสร้างน้อยน้อยลงจากร่างกายของเราเพราะฉะนั้นพอเราโตขึ้นแล้วเนี่ย hyaluronic acid เนี่ยควรจะเป็นกรดที่เราเติมให้กับผิวเพื่อให้ผิวเรามันมีความสุขภาพดีรักษาความเต่งตึงรักษาความเด็กควรเป็นอย่างยิ่งในการเติมให้กับผิวที่เกาหลีเขาก็จะเน้นเติมกรดตัวนี้ที่ญี่ปุ่นเขาก็จะเน้นเติมกรดตัวนี้นะคะกรด hyaluronic acid เนี่ยนะคะถ้าเกิดว่าเราใช้ในปริมาณที่มันแบบถึงจุดของมันนะคะมันจะทำให้ผิวเราอุ้มน้ำได้มากแบบเป็นพันเท่าจากปกติเลยคือจะช่วยอุ้มน้ำช่วยไม่ทำให้ผิวสูญเสียน้ำออกไปกลิ่นคือเขาจะเป็นกลิ่นออกแบบหอมอ่อนๆออกสุขภาพดีนิดนึงอธิบายไม่ถูกเหมือนกันว่าเป็นกลิ่นอะไรแต่ว่าหอมอ่อนๆอ่ะคือรู้สึกหลับสบายเอออย่างนี้ดีกว่าต่อมาเป็นในส่วนของวิตซีกันบ้างดีกว่าอันนี้เขาสกัดจากผลคามูคามูผลคามูคามูต้องลองไปหาดูแล้วนะเพราะได้ยินบ่อยมากเลยจากเรื่องวิตามินซีนั่นแหละผลคามูคามูเขาจะเป็นลูกแบบกลมๆสีแดงๆม่วงๆนิดนึงนะคะมีวิตามินซีมากกว่ามะนาวห้าสิบเท่ามากกว่าส้มหกสิบเท่าตัวของผลคามูคามูวิตามินซีเขาดีตรงที่ในผลคามูคามูมันจะมีโพแทสเซียมที่จะทำให้ประสิทธิภาพของวิตามินซีอ่ะมันทำงานได้ประสิทธิภาพมากขึ้นวิตามินซีตรงนี้มันก็จะไปช่วยแบบต่อต้านอนุมูลอิสระกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนอะไรพวกนี้นะคะริ้วรอยต่างๆผสมผสานรอยแผลอะไรเงี้ยทำให้ผิวใสแบบแก้ปัญหาผิวได้รอบด้านเลยวิตามินซีนะคะดี เวลาเราใช้ให้ผิวเป็นประจำอย่างต่อเนื่องด้วยนะ พูดถึงผลการใช้บ้างดีกว่า จากที่เห็นว่าเตื้องใช้หมดไปแล้วหนึ่งซอง และขึ้นซองที่สองมาประมาณครึ่งซองนะคะ ก็เออผลการใช้คือเตื้องรู้สึกว่าผิวอะเตื้องชอบ finish ความที่ผิวมันมีความแบบอย่างเงี้ย เออ มันมีความเหมือนฟิล์มเคลือบหน้า โดยที่ไม่ได้รู้สึกว่าหน้ามันอะไรใดๆทั้งสิ้น แต่รู้สึกว่าพอนอนห้องแอร์อย่างเงี้ย เออตื่นเช้าขึ้นมาผิวมันก็ไม่ได้มีความมันอะไรเพิ่ม ผิวมันไม่แห้งเหี่ยวอะไรอย่างงี้นะคะต้องรู้สึกว่าเอ้ยเตื้องโปะไปหนามากเลยนะ แต่ว่าเหมือนน้ำที่เราทาไปบนหน้ามันซึมเข้าไปหมดนะคะ เย็นๆอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าผิวมันได้ผ่อนคลายนะ แล้วก็อย่างตอนเช้าเวลาเราแต่งหน้าอย่างเงี้ย แล้วก็ตอนที่แต่งหน้าต้องรู้สึกว่ามันไม่ได้แห้งแครกนะ ผิวมันนุ่มนิ่มมันฟูมันเออมันมันดีอะจริงๆต้องว่ามันเป็นสกินแคร์ที่น่าทดลองเลย ใครที่ยังไม่เคยทาครีมไม่เคยดูแลผิวเลย อาจจะเริ่มตรงนี้ได้นะ basic ที่ควรจะเติมให้กับผิวจริงๆนะคะ โอเคสำหรับใครที่สนใจนะคะ ก็อย่างที่บอกเลยชี้เป้าง่ายมากก็คือเซเว่นนะคะสามสิบเก้าบาทครีมซองเนาะลองไปดูกันนะคะเผื่อจะชอบนะ แต่ว่าคนส่วนใหญ่น่าจะชอบเนื้อแบบนี้แหละสำหรับวันนี้ก็หวังว่าทุกคนคงจะชอบคลิปนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะ วันนี้ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย ฝันดีค่ะ